รีวิวจอเกมมิ่งราคาถูก Dahua ยี่สิบสี่ นิ้ว หนึ่งร้อยหกสิบห้า เฮิรตซ์ วันนี้ค่ะครีมก็อยู่กับหน้าจอเกมมิ่งขนาด ยี่สิบสี่ นิ้วนะคะ ที่ต้องบอกเลยค่ะว่าราคาถูกมากกับ Dahua นะคะ ในรุ่นของ แอล เอ็ม สองสี่ อี สองสามหนึ่ง นั่นเองค่ะ เพื่อนๆหลายๆคนคงจะทราบกันดีนะว่าสำหรับคนที่เล่นเกม การมีหน้าจอเกมมิ่งดีๆสักตัวเป็นอะไรที่สำคัญมากๆเลยนะคะ เพราะเวลาที่เราเล่นเกมต่างๆ โดยเฉพาะเกมแนว เอฟ พี เอส ค่ะ แล้วค่า refresh rate ของหน้าจอมันต่ำใช่ไหม จะทำให้เราเนี่ยเสียเปรียบฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเยอะมากๆเลยนะคะ ซึ่งหน้าจอตัวนี้นะคะ เขาให้ frame rate มาถึง หนึ่งร้อยหกสิบห้า เฮิรตซ์ เล่นเกมได้อย่างไหลลื่นอย่างแน่นอน ที่สำคัญเนี่ยราคาถูกมากๆเลยค่ะ เพียง สี่พันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น เป็นยังไงน่าสนใจใช่ไหมคะ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวคิมจะพาทุกคนไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมกันดีกว่าค่ะ ดีไซน์ของตัวจอนะคะ จะเป็นขนาด ยี่สิบสี่ นิ้วนั่นเองค่ะ ดูแล้วเรียบๆเนาะ แล้วก็ตัวนี้สามารถที่จะปรับก้มได้นิดหน่อยนะคะ ปรับเงยได้ สิบห้า องศา เพื่อนๆเนี่ยก็สามารถปรับให้เข้ากับระดับสายตาได้ด้วยนะ แต่ว่าหน้าจอตัวนี้เนี่ยยังไม่สามารถที่จะปรับหมุนได้นะคะ สีของเขาเนี่ยก็จะเป็นสีดำทั้งตัวเลยนะคะ วัสดุโดยรวมเนี่ยก็จะดูแล้วมีความแข็งแรงทนทานนั่นเองค่ะ อย่างตรงนี้นะคะที่เป็นฐานหน้าจอของเขาเนี่ยก็จะเป็นโลหะขนาดเล็กนะคะ ทำให้เวลาที่เราวางบนโต๊ะคอมก็จะไม่กินพื้นที่การใช้งานนั่นเองค่ะ แถมด้านล่างของเขาเนี่ยก็จะมีจุดยางมาให้ถึง สี่ จุดเลยนะ ก็เรียกได้ว่าเพิ่มความมั่นคงให้กับตัวจอนั่นเองค่ะ และเมื่อเวลาที่เราเสียบใช้งานหน้าจอนะคะ ก็จะมีไฟ แอล อี ดี สีแดงขึ้นทางด้านหลังด้วยค่ะ แต่ว่าไม่สามารถที่จะเปลี่ยนสีได้นะคะ ในส่วนของการ control นะคะ ก็จะมีปุ่มจอยสติ๊กค่ะ ที่ด้านล่างตรงกลางเพียงปุ่มเดียวเลยนะคะ ไว้สำหรับการเปิดปิดค่ะ รวมไปถึงการปรับแต่งการใช้งานต่างๆ ส่วนด้านหลังนะคะ ก็จะมีพอร์ตการเชื่อมต่อภาพทั้งหมด สาม พอร์ตค่ะ เป็น เอช ดี เอ็ม ไอ สอง พอร์ต Display Port หนึ่ง พอร์ตนะคะ แล้วก็ยังมี Audio ค่ะสำหรับการเสียบต่อกับลำโพง แล้วก็หูฟังอีกหนึ่งช่อง มาดูสเปคด้านในของหน้าจอตัวนี้กันบ้างดีกว่านะคะ หน้าจอตัวนี้เนี่ยเป็นหน้าจอเกมมิ่งขนาด ยี่สิบสี่ นิ้วค่ะ Refresh Rate อยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบห้า เฮิรตซ์นะคะ แล้วก็ความละเอียด Full เอช ดี ค่ะ สามารถที่จะเล่นเกมออนไลน์หรือว่าเกม e-sport ทั่วๆไปได้นะ การที่เราปรับภาพเป็น Full เอช ดี ค่ะ ยังได้รับความนิยมอยู่ในขณะนี้ เพราะว่าภาพ Full เอช ดี เนี่ยเขาไม่กินสเปคนะคะ รวมไปถึงยังทำให้ภาพเนี่ยลื่นไหลอีกด้วยค่ะ ในส่วนของ Panel นะคะ ก็จะเป็น Panel ไอ พี เอส ค่ะ ค่า เอส อาร์ จี บี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้สีที่สดคมชัดมีชีวิตชีวานะคะ นอกจากนี้เนี่ยยังมี Adaptive Sync ค่ะ ลดในเรื่องของภาพฉีกขาดนั่นเองนะคะ แล้วก็ค่า Response Time ของเขา หนึ่ง millisec เท่านั้นค่ะ ตัวนี้เนี่ยจะทำให้เราเห็นเป้าหมายในเกมได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ นอกจากนี้ค่ะ ยังมีเทคโนโลยี ดี ซี อาร์ นะคะ ก็จะช่วยเพิ่มมิติให้ภาพมากยิ่งขึ้น และที่สำคัญก็ยังมีเทคโนโลยี Low Blue Light มาให้อีกด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูภาพตอนที่เล่นเกมจริงๆของเจ้าหน้าจอตัวนี้กันดีกว่าค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆสำหรับภาพตอนเล่นเกมนะคะของเจ้า Dahua แอล เอ็ม สองสี่ อี สองสามหนึ่ง ตัวนี้นะคะ ต้องบอกเลยค่ะว่าใครที่กำลังตามหาจอเกมมิ่งดีๆสักตัวนะคะ แล้วก็ราคาไม่แพงเนี่ยตัวนี้คิมแนะนำมากๆเลยเพราะประสิทธิภาพของเขาเนี่ยเกินราคามากๆเลยค่ะ ในกล่องของเขานะคะจะแถมสาย DisplayPort มาให้อีกหนึ่งเส้นค่ะ ขอย้ำอีกครั้งนะคะว่าราคาของเขาจะอยู่ที่ สี่พันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท รับประกันให้ สาม ปีแบบ On-Site Service เลยนะ คือถ้าเสียปุ๊บเนี่ยเปลี่ยนฟรีถึงบ้านเลยค่ะ ใครสนใจนะคะก็สามารถสั่งซื้อได้ค่ะที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เจ ไอ บี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ค่ะ หรือว่า ไลน์ นะคะ แอท เจ ไอ บี Online ค่ะ สั่งครบ สามพัน เรามีบริการส่งฟรีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยนะคะ เพื่อนๆนะคะ ก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ JIB Channel กันด้วยนะคะ เพราะคิมจะนำของโดนๆ ฟีเจอร์เด็ดๆ และข่าวสารไอทีมาอัปเดตให้เพื่อนๆชมทุกสัปดาห์เลยค่ะ